นนท์เดอะซีรีส์ สนับสนุนโดยรังนกแท้วีเนส รอบก่อนเองทำข้าไว้เยอะ คราวนี้เองไม่รอดแน่ ไอ้นนท์เองหนีไปก่อน เรื่องนี้ข้าจัดการเอง เองจะไหวเหรอวะ แน่จริงพวกเองก็เข้ามาพร้อมกันเลยสิวะ ฮะ เองว่าไงนะ สิ้นคำ พวกของไอ้แท่งก็เดินล้อมเข้ามา ก่อนที่หนึ่งในนั้น จะเป็นฝ่ายชิงลงมือก่อน ซึ่งแผนก็สามารถหลบและสวนกลับอย่างรวดเร็ว ด้านของนนท์ ก็งัดทุกอย่างที่มีเพื่อสู้กลับ โดยมีเจ้านกเอี้ยงคอยช่วยบินโฉบไปจิกฝ่ายตรงข้าม ในขณะที่กำลังตะลุมบอนกันอยู่นั้น นนท์ก็ถูกต่อยอัดเข้าที่ท้อง จนจุกล้มลงไปกองอยู่กับพื้น มันหันไปหยิบท่อนไม้ หวังจะเข้ามาฟาดซ้ำ แต่ก็ถูกเจ้านกเอี้ยงบินมาจิกหน้าจิกตา พอหันมาอีกทีก็ไม่เห็นนนท์แล้ว นนท์ใช้จังหวะเมื่อครู่ หลบมาแอบอยู่หลังพุ่มไม้ เขามองไปที่แผนด้วยความเป็นห่วง แม้จะถูกรุม แต่แผนก็ยังรับมือได้อย่างสบาย แถมยังโต้กลับจนอีกฝ่ายเจ็บไปตามๆกัน แต่จังหวะนั้น ได้มีพวกของไอ้แท่งคนหนึ่ง ใช้ไม้ฟาดไปที่หลังของแผน จนเจ้าตัวล้มลง พอเสียท่า ไอ้แท่งก็รีบขึ้นครอมรัวหมัดใส่อย่างไม่ยั้งมือ ซึ่งแผนก็ทำได้แค่ตั้งการ์ดป้องกันเอาไว้ นนท์คิดในใจ ว่าหากไม่รีบทำอะไรสักอย่างมีหวังต้องแย่แน่ ในขณะที่กำลังคิดหาทางช่วย นนท์ก็หันไปเห็นอัฐิเก่าๆตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ไม่ไกลนัก เขาจึงนึกอะไรดีๆขึ้นมาได้ เด็กหนุ่มพนมมือขึ้นบริกรรมคาถา เพื่อเรียกภูตผีวิญญาณที่อยู่ในบริเวณนั้น นิ่งไปเลยนะมึง ไอ้แท่งดึงแขนของแผนที่ตั้งการปิดหน้าตัวเองเอาไว้ออก ก่อนที่มันจะต้องตกใจ เมื่อเห็นใบหน้าของผีตาถลนที่จ้องมองมา ทำให้ไอ้แท่งรีบผละออกด้วยความกลัว หายไปไหนกันหมดวะ ไอ้แท่งร้องเอะอะโวยวาย ยืนถือท่อนไม้ฟาดไปมาในอากาศ ทุกคนต่างตกใจ เมื่อเห็นบนบ่าของมัน มีผีนั่งอยู่ พร้อมกับเอามือปิดตาของไอ้แท่งเอาไว้ ด้วยความกลัวทำให้พวกของมันแตกกระเจิงหนีกันไปคนละทิศละทาง ไปเร็ว อุ้ยเบาๆหน่อยสิวะ เบาสุดแล้วเนี่ย
นี่พวกเอ็งไปทำอะไรมา
ก็ไอ้แท่งน่ะสิตามันพาพวกมาดักรอฉันไอ้นนท์เลยโดนไปด้วยเลยเนี่ย ว่าแต่ผีพวกนั้นน่ะฝีมือเองใช่ไหม นี่เองเรียกผีได้ด้วยเหรอข้าไม่เห็นรู้ นนท์พยักหน้ารับ และบอกว่าเขาเพิ่งลองใช้คาถานี้เป็นครั้งแรก แต่ถึงจะเรียกมา ก็ใช่ว่าจะควบคุมได้ตลอดจึงต้องรีบหนีและคลายคาถา
การจะควบคุมดวงวิญญาณต่างๆมันไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้สมาธิเป็นอย่างหนัก ยิ่งพวกผีที่เต็มไปด้วยแรงแค้นแรงอาฆาต หากสมาธิไม่พอมันก็อาจวกกลับมาเล่นงานได้ เดี๋ยวข้าจะเป็นคนสอนเอง หากมีสมาธิฝึกจิตให้มั่น มันก็จะเป็นผลดีกับเองในภายภาคหน้า
ฉันอยากฝึกเตะต่อยด้วยท่านตา มีวิชาอาคมแค่อย่างเดียวมันไม่พอ นนท์บอกอย่างมุ่งมั่น ซึ่งตาฤาษีก็ตอบตกลง แต่คนที่จะเข้ามาช่วยฝึกนั้นก็คือแผน ที่นอกจากจะช่ำชองเรื่องสมุนไพรแล้ว แผนยังเคยร่ำเรียนแม่ไม้มวยไทยมาจากตำราของตาฤาษีอีกด้วย หลังจากวันนั้น ทุกๆเช้า นนท์ก็ได้เข้าป่าลึกเพื่อฝึกสมาธิกับตาฤาษี พอตกบ่าย เขาก็จะถูกแผนมาตามตัว พาไปยังป่ากล้วยนับร้อยต้น ซึ่งเป็นที่ที่ใช้ฝึกร่างกาย แผนให้เหตุผลว่า นนท์ต้องฝึกกำลังแขนกับขาก่อนเป็นอย่างแรก และให้นนท์ล้มต้นกล้วยทั้งหมดนี้ให้ได้ โดยตาฤาษี ก็ตามมาคอยดูอยู่ไม่ห่าง นนท์นั้น ฝึกฝนและขัดเกลาทักษะวิชาต่างๆอยู่นาน จนเวลาได้ผ่านล่วงเลยไป จากหลายเดือน กลายเป็นหลายปี เอ็งจะยอมแพ้ได้หรือยัง อย่าเพิ่งได้ใจไป ข้าแค่ยังไม่เอาจริง ว่าจบแผนก็รีบลุกขึ้น ทำให้นนท์กระตุกยิ้มก่อนจะตั้งท่าอีกครั้ง ทั้งสองสบตากันอย่างไม่มีใครยอมใคร หลังจากประลองฝีมือกันอยู่หลายหน วันนี้พวกเขาจะต้องตัดสินกันให้ได้ ไม่รอช้า นนท์ก็เป็นฝ่ายบุกเข้าไป หมายจะหวดหมัดขวาใส่เน้นๆแต่แผนก็เอี้ยวตัวหลบได้ทัน และง้างหมัดซ้ายเตรียมจะสวนกลับ จังหวะนั้น นนท์ก็รีบตั้งการ์ดป้องกันไว้ แต่หารู้ไหมว่ามันเป็นกลลวง แผนใช้หมัดขวาชกเข้าที่ท้องของนนท์จนจุกตัวงอ ทำให้นนท์ถึงกับล้มหงายหลังทันที
เจ้านี่ไม่ฟังข้าเลยข้าบอกแล้วให้ฮุกซ้ายเตะขวาฮะโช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 แค่นี้ก็ชนะแล้ว ไม่ฟังกันเลย ถ้าฟังก็ชนะไปแล้วปะโถ
ยังอยากต่ออีกไหม แผนพูดพลางยักคิ้ว พร้อมกับยื่นมือมา ก่อนนนท์จะเอื้อมไปจับเพื่อดึงตัวเองลุกขึ้นด้วยสีหน้าที่ไม่ดีนักเพราะยังจุกอยู่ ต่างจากอีกคนที่กำลังตบบ่าพลางหัวเราะชอบใจ แต่แผนก็บอกไปว่า ความจริงเขาแพ้ตั้งแต่ถูกถีบล้มไปรอบแรกแล้ว ทั้งสองพักเอาแรงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพากันกลับ ค่ำวันนั้น หลังจากกินข้าวกินปลาและยำไข่มดแดงฝีมือของไอ้แผนจนหมด ตาฤาษี ก็เรียกนนท์ให้เข้ามานั่งคุยกัน เพราะตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่มันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว
หลังจากนี้เอ็งจะเอายังไงต่อ
ฉันว่าจะฝึกวิชากับท่านตาต่ออีกสักพัก อีกอย่างฉันก็ไม่ฝันเห็นแม่มานานแล้ว
นนท์เอ้ย ข้าได้สอนทุกสิ่งทุกอย่างให้เอ็งไปจนหมดแล้ว แต่มีอยู่อย่างที่ข้าอยากจะให้
อะไรเหรอท่านตา ตาฤาษี ได้บอกว่าสิ่งที่จะให้นั้น มันคือยันเสริมวิชากายทิพย์ โดยอักขระต่างๆนั้น ตาฤาษีเป็นคนเขียนขึ้นมาเองกับมือ
ยันนี้ มันจะทำให้วิชากายทิพย์ที่เองฝึกฝนอยู่แก่กล้ามากขึ้น เชื่อข้า